มีการหันใช้สารเสพติด ให้โทษทั้งร่างกายและจิตใจ เกิดการทำร้ายทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมสังคม 3. ประชากรกับการศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องมือของรัฐบาลในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกในสังคม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2545 มาตรา 10 วรรค 1 บัญญัติว่า การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกัน การรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 12 รัฐ จะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยต้องไม่เก็บค่าใช้จ่าย การจัดการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดทำเป็นมุ่งให้เป็นผู้เรียนที่เก่งดีมีสุข จากการวิจัยพบว่าวัฏจักรความจนมีตัวแปรคือ ระดับภาษาต่ำ ทำให้ประกอบอาชีพที่ไร้ฝีมือ ได้รับรายได้น้อย ไม่มีเงินออม ไม่มีเงินทุน เกิดภาวะหนี้สิน ทำสุขภาพกายและจิตย่ำแย่ ต้องใช้เงินในการรักษาพยาบาล ทำให้ความสามารถในการทำงานลดลง รายได้ก็น้อยลง ดังนั้นจำเป็นต้องให้ลูกออกจากการเรียนมาช่วยทำมาหากิน เพราะมีลูกหลายคน ไม่สามารถส่งให้ลูกเรียนสูงๆได้ ฉะนั้น การพัฒนาการศึกษาช่วยให้ประชากรมีความรู้สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ เป็นแรงงานที่มีฝีมือ มีรายได้ประจำช่วยดูแลครอบครัวได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้ 4. ประชากรมีความมั่นคงในชีวิต การเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็วทำให้ความเสียหายต่อความมั่นคงชีวิตอย่างมาก เช่น เกษตรกรนำผลผลิตมาเพื่อบริโภคจำนวนมาก เหลือผลผลิตที่ใช้พันธุ์พืชน้อยลง ทำให้การเพาะปลูกน้อยลง ทั้งที่พื้นที่ในการเพาะปลูกเท่าเดิม สมาชิกต้องออกไปหางานทำในเมืองเป็นแรงงานรายวัน ทำให้ขาดความมั่นคง บางคนเมื่อหางานทำในเมืองก็ต้องไปอยู่อาศัยที่ชุมชนแออัด เพื่อหลับนอนไปวันๆ เป็นการประหยัดค่าเดินทางกลับทำให้ชีวิตที่เคยสุขสบายในชนบท ลดความมั่นคงในชีวิตลง